สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วกับช่อง GoodGameSlot ครับ วันนี้จัดกันมาอีกแล้วครับ กับที่ Captain Bounty นั่นเองวันนี้ผมจัดทุนมาที่ 9999 เลยครับ จัดไป 9,999 บาทนะครับ เริ่มต้นกันไปเลยครับ bet 400 มา turbo auto กันไปยาวๆ มารอดูกันเลยนะครับว่าผมจะจบที่ เงินเท่าไหร่นะครับ จะขาดทุนหรือได้กำไรรอดูเลยครับ เงียบจัด โอ้ย scatter กับข้าวไปดิ 1,000โอ้โห ยังไง เงียบเกิน ไปดิ เอาดิ A ช่อง3ไหม โอ้โห อุ้ย เอาดิ scatter ครับมาแล้ว เอาดิ free spin วอน10 ครั้งครับป่ะ เอาดิ คูณเพิ่มขึ้นมา เดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้โห ว้าวตั้งแต่ดอกแรก โอ้โห ดอก2โอ้โห ดอก3ได้ไวยังไม่ได้อีก มาดิ แหม่มดิ โอ้โห ยังไง มีต่อไหม โอ้โห สวยอยู่ เอาดี 9,000 ดอกนี้ เอายังไงไปต่อ10,000คูณ15ไปแล้วตันกันไปแล้ว โอ้โห เอาดิ รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับ mega win ไป 25,000 ครับ ยังเหลือ free spin อีก4 ครั้ง ไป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  โอ้โห มันไม่ให้แล้วหรือเปล่าเนี่ย จบครับ โอเคครับ ถือว่า free spin เข้าไวพอสมควรครับ อย่างนี้ก็กำไรมาดิ เอาดิ ไปกันต่อดิ มา ถ้าหน่อยผม ลด bet ดีกว่า ไปต่อครับ ยังไง เอ้า งง เข้าแบบนี้ผมก็งงสิครับ 4ตัวเลยไหมล่ะ เอาดีเบส50ก็เข้าเหมือนกัน มาดิ ได้อยู่ครับ ได้เสียอยู่ เอ้ย โอ้ย มีไหม ไอ้ขวดเนี่ย โอ้ย ได้เข็มทิศสวยอยู่ แมมต่อ ยังไง วาย สวยครับ ไปดิ คูณ15 โอ้โห เสียดาย ไม่เป็นไรครับ เบส50จบไป เจอไปดิ ไอ้กาวินไป โอเค เหลือ7เหลือ free spin อีก7ครั้งครับ ไปกันต่อเลย โอ้โห ขวดเมื่อกี้ขาดอันนี้เอง ยังไง มาอีกหรือเปล่า โอ้โห มีอีกไหม มีตัวต่อหรือเปล่า โอเคครับ ได้มาฟรี 1,900 ก็ดีอยู่ครับ ไปต่อเลย เข็มทิศเปล่า ยังไง ปั่นแบบเพลินๆ โอ้ย โอ้โห เสียดาย เสียดาย เอ้ย อันนี้เขาเรียกอะไร ตะขอป่ะ มา ยังไง มีหรือเปล่า ไปกันต่อครับ ปั่นไปเพลินๆเลย เบาจัด เบ็ด20นี่เบาจัด เงียบกริบ เออ เอ อะไรก็ได้มา โอ้โห bet 20นี่ไม่ใช่ทางจริงๆเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ปันตัดไปครับ เล่นแต่ bet สูงมากเดี๋ยวมันไม่แตก ยังไง โอเค เออ ปั่นขาเวลาไปเพลินๆ เออ อุ้ยตะขอ จัดไป หมดแล้วเพิ่ม bet กันไปเลยมา จัดไปที่ bet 200ครับ เพลิน เอาดิ เพิ่ม bet แล้ว มาหรือเปล่า scatter ทรงมันจะเข้าเมื่อกี้นะครับ ยังไง เฮ้ ไปกันต่อครับ โอ้ย เฮ้ย โอ้โห มาหรือเปล่า เงียบจังแต่เฮ้ย มาหน่อยดิ กัปตัน ยิ้มจนฟันเหลืองหมดแล้วนะ แตกมาอีกดิ แตกมาอีกดิ อยากว้าวแล้วเนี่ย ไม่ไหลเลยนะครับ ตั้งแต่ปั่นมาเนี่ย ขึ้นมาเบส200ไม่ค่อยไหลเลย เข็มทิศเปล่า โอ้โห ไปต่อยาวๆครับ เออ เพลินจริง ยังไม่ไหลมาเลยนะ โอ้โห สักทีเถอะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวมาแน่ scatter เดี๋ยวมาแน่ เดี๋ยวทั้งทีของเราครับ เออว่าวกันไม่พัก เข็มจี๊ด เสียดาย โอ้โห เอาดิ เอาดิ อยากลองของนี่ ยังไงดี เอาดิ มาดิ เอาดิ ไม่แตกนักใช่ไหม ลองของซะหน่อย มา เจอเบ็ดพันเข้าไป ปั่นกันไปยาวๆ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ เดี๋ยวรู้เรื่อง เอาดิ มีต่ออีกป่ะ โอ้โห เสียดาย เสียดาย มา scatter เฮ้ย โอ้โห แหม่มน่าจะตกช่องแรกนะ ยังไง ยังไง ก็วันนี้มีกิจกรรมเหมือนเดิมครับ ตอบคำถามท้ายคลิปรับเครดิตฟรี ทันที 100 เครดิตครับ คำถามง่ายๆครับ 2-3 คำถาม แจกเหมือนเดิมนะครับ ส่งกิจกรรมได้ที่กลุ่ม Telegram ผมปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ เอา ได้ดอกไหนวะเมื่อกี้ มัวแต่พูดผมไม่ได้ดูเลย เอาดิ เหี้ย โอ้โทษครับ เมกาวิน 51,250 บาท เอาดิ โอ้โห มา ไม่ทันได้ดูเลยเมื่อกี้ มัวแต่คุย โอเค ลดเบ็ดปุ๊บตัดไปหน่อยครับ ตามสูตรของเรา เอ้ย ไปกันต่อ เอ้า ปั่นไปเพลินๆ เอามา scatter เข้า จัดไปครับ มา bet 20ครับ ค่าเวลาได้อยู่ครับ scatter เข้าอย่างนี้เงินฟรีดิ โอเค เหลืออีก4ครั้ง ยังไง โอ้ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ถือว่าได้ค่าเวลาครับ 393 บาท เพลินกันเลยทีเดียว โอเคครับ ผมขอ พอแล้วแล้วกัน ได้กำไรมาเยอะแล้ว ช่วงคำถามท้ายคลิปครับ ผมเล่น bet เท่าไหร่บ้าง แล้วเข้า free spin กี่ครั้ง 2คำถามครับ ผมเล่น bet ที่เท่าไหร่บ้าง แล้วเข้า free spin กี่ครั้ง โอเคครับ ส่งคำตอบกิจกรรม ได้ที่กลุ่ม Telegram ที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เจอกันไลฟ์สดหน้า สวัสดีครับ